มาละจ้า น้องพี่ที่รักต้อนรับวันเด็กนะคะ ที่เขาเรียกว่าไม่เบื่อไม่เมานะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าคู่ชกนะ <laughs> ต้องยกให้คู่นี้ค่ะ หลังจากที่ล่าสุดพี่ซูก็ปล่อยหมัดน็อกเอาท์ให้น้องลิสไปหนึ่งหมัดนะคะ ก็ขำกันกิ๊กกิ๊กคักคักเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ก็เรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิตอะเนาะมันก็ต้องมีทั้งแบบเออทั้งผิดพลาดทั้งรักกันทั้งล้อเล่นอะไรแบบนี้นะ นี่คือ moment ของ Blackpink จริงๆนะคะ แต่ล่าสุดนี่คือหลังจากน็อกเอาท์น้องลิสไปแล้วแอดให้อภัยพีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพีมาปล่อยข่าวดีค่ะในฐานะ PR ของวงอีกแล้วนะคะ เป็นข่าวที่ฟังแล้วแบบว่ายิ้มกริ่มยิ้มกริ่มเป็นการส่งสัญญาณแล้วหนึ่งนะคะ ก็ จำได้ไหมว่ามีกระแสข่าวลือว่า Blackpink จะกลับมาเล่นปิดที่ไทยหรือเปล่านะคะ ขอให้ดูแคปชั่นนี้นะคะ ที่พี่สาวเขาเพิ่งลงต้อนรับวันเด็กเลยนะคะ นั่นก็คือพี่ซูบอกว่าต้องบอกว่าฉันรู้สึกแบบโอ้โหมันดีจริงๆนะคะ ที่ได้สตาร์ททัวร์ณเอเชียนะคะ ที่ประเทศไทยใส่หัวใจสีขาวหนึ่งกลุ่มอย่างนี้นะคะ ก็บอกว่าหัวใจของพวกเราก็คือบ้านเกิดเมืองนอนคือประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็มันแบบเรารักประเทศไทยมากๆ เหมือนที่ลิซ่านั้นก็คือ <coughs> ติดคอ เหมือนที่น้องลิสนั้นรักแล้วก็อยู่ที่เกาหลีนั่นแหละค่ะอ๋อพี่เต็มร้อยไม่หักเลยนะคะ คือพี่สื่อสารดีมากนะประโยคนี้นะคะ อย่างที่น้องเคยบอกเลย ไม่ว่าจะเกาหลีหรือไทยนั้นก็คือเป็นประเทศของน้องทั้งนั้นนะคะ แล้วก็บอกว่าเราเนี่ย Amazing มากๆ มีเวลาที่มันแบบโอ้โหมันดีมันมหัศจรรย์จริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณ Blink คือชาวไทยมากๆนะคะ และประโยคนี้ค่ะ ขอให้ฟังให้ดีนะคะ ขอให้ตั้งใจค่ะ เร่งเสียงเลยบอกว่า Hope to see you again soon นะคะ Love you นะคะ หมายความว่าแบบเราจะเจอกันอีกเร็วๆนี้นะ รักคุณนะ จุ๊บจุ๊บอย่างนี้เลย คืออะไรก่อนคำใบ้นี้แรงมาก แรงต่อใจ เจอกันอีกรอบก็คือประมาณเดือนเจ็ดอย่างที่ทุกคนเขาบอกไว้ใช่ไหม เพราะว่าน้องลิสของเราก็ยักคิ้วหลิ่วตาบนเวทีแล้วแบบว่าเราจะเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เรื่องจริงเตรียมตัวให้พร้อมค่ะรอบนี้สำหรับใครที่พลาดโอกาสรอบที่แล้ว หรือใครอยากซ้ำบอกเลยว่าเตรียมตัวให้พร้อมนะ บอกเลยว่าฟินไม่ไหวนะคะ งานนี้พี่สาวคิตตี้ของเราเป็นคนมา confirm แล้วนะคะ ก็รีบจับจองตั๋วกันให้ทันนะ เก็บตังค่าตั๋วกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เตรียมพร็อพเตรียมชุดกันให้พร้อมไปเลย แอดบอกเลยว่างานนี้ไม่มีพลาดนะคะ คือผู้จัดเนี่ยเขาจัดยังไงก็เห็นแต่กำไรนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่า Blink ไทยนี่คลั่งแบ็คพิงเยอะมาก คุณมีห้ารอบสิบรอบคุณก็โซเอาหมดนะเพราะบางคนบอกเหมาทุกรอบอย่างนี้เลยนะ ก็ แอดอยากเห็นค่ะในเรื่องของการดูแล take care ผู้ชมให้มากขึ้นด้วยเนาะด้วยคนจำนวนมากอะก็เข้าใจนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่ามันมี ภาพของเอ่อสองรอบแรกให้ได้เห็นแล้วต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะแบบนำมาปรับนะคะกับรอบต่อๆไปได้หรือเปล่าสำหรับผู้จัดด้วยนะคะอยากให้ดูแล take care กันให้มากกว่านี้หน่อยแล้วก็มีคนบ่นเรื่องอาหารการกินด้านในซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแพงเนาะโอ้แต่แบบสำหรับอีเวนต์แล้วอะอาหารมันก็บวกอย่างนี้อยู่แล้วแหละทุกคนอาจจะต้องเตรียมปัวเตรียมปัวคือเตรียมเตรียมปัวเตรียมตัวกันมาให้พร้อมนะคะพวกเราก็เรียกว่าได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคราวนี้พออีกรอบรับรองว่าเซียนแน่นอนนะคะบงเบิงอะไรก็เตรียมไว้ให้พร้อมแล้วกันเนาะ <laughs> บางคนบอกเอ้าขายบงไปแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งขายต้องเอาไปอีกนะคะก็เก็บสะสมไว้เป็นดีที่สุดนะคะก็เลยบอกว่านี้พี่ซูมาแจ้งข่าววันเด็กนะคะก็เลยหายโกรธพี่และกระแดะนะ <laughs> จริงๆก็ไม่โกรธหรอกค่ะมันเป็นความผิดพลาดมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะทุกคนเข้าใจดีนะแต่ว่า น้องไม่ถึงขั้นเป็นลมไปบนเวทีเลยก็โอเคนะคะทุกคน แล้วก็ขอแจ้งข่าวท้ายคลิปค่ะใครอยากได้เสื้อหน้าคอนนะคะตอนนี้ไม่มีลงขายในเว็บใดๆของ วาย จี ทั้งนั้นเขาจะเวนขายหน้าคอนในเอเชียเท่านั้นก่อนนะคะก็แอดหาให้ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปหิ้วกันมานะคะจากฮ่องกงนั่นเองแต่ว่ารีบออเดอร์ด่วนหน่อยส่วนราคาแตกต่างจากหน้างานอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเราต้องไปจ้างเขาหิ้วอีกทีรวมไปถึงค่าขนส่งทางอากาศก็คือส่งกลับมาทางเครื่องด้วยนะคะเพื่อส่งให้ทุกคนอีกทีนึงเพราะฉะนั้นขอคนที่เข้าใจแล้วก็รับได้กับเรื่องราคาแล้วก็อยากได้จริงๆเพราะว่าตอนนี้ก็คือน่าจะเป็น limited edition ไปแล้วนะคะเพราะว่าไปลงหน้าคอนไหนก็คือขายเกลี้ยงทั้งหมดนะคะใครจะเอาไซส์อะไรนะคะรีบจองเข้ามาก่อนเนาะแล้วก็ทักมาได้เลยที่ ไลน์ Apinews นะคะต้องบอกว่าผ้าดีมากแล้วก็สวยมากทั้งขาวทั้งดำนะจ๊ะเดี๋ยวแอดก็จะเก็บไว้อย่างละตัวด้วยแอดโป้ยเอาไหม
เอาครับ
อืมของฟรีเอาตลอดนะคะอะยังไงทักไลน์มาได้นะคะรีบนิดนึงจะได้รีบใครทักก่อนเนี่ยก็จะได้ไปจับจองไปหิ้วที่ฮ่องกงเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนประเทศก็อาจจะหิ้วลำบากนิดนึง
ใช่ ที่ ไลน์ แอด Apinews นะฮะ
มาช่วยขายของอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเราเจอกันนะคะก็ขอให้เป็นวันเด็กที่มีความสุขสำหรับทุกๆคนเลยนะคะแอดเอาข่าวดีมาบอกสุขสันต์วันเด็กนะจ๊ะ